สวัสดีจ้าพี่น้องตอนบ่ายๆวันนี้ขอยสิพาเบิงแรงใจ กำลังใจที่ข่อยต้องออกไปกรีดยางพี่น้อง อันนี้ <laughs> ตัวแรกก็คือ ทองเหนียว ตัวที่สองนี่น้องเมียบเอเลียดอยู่นี่หางตรงๆสินี่ หางตรงตัวนี้สิว่าท้องแทงจ้ะพี่น้องนี่ อันนี้ตัวที่สองนี่หางขอดๆนี่ปั๊มพอได้มาม้วนไว้นี่ อันนี้ท้องก่อนพี่น้องนี่แหละกำลังแรงใจเลยเรียกง่ายๆว่าผ้าละที่ข่อยต้องเลี้ยงดู สามท้องก็ได้พี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกท้องหนึ่งอยู่หน้าบ้าน น้องเมียไปเรียกเดี๋ยวพาไปเบิ่ง พี่น้องท้องก่อนที่สี่เห็นปะท้องปุยเห็นปะเห็นปะปุย ปุยนี่เด้พี่น้องก่อนที่สี่นี่ก่อนปุยนี่ ข้านอนนี่แหละ อันนี้ท้องปุยอะพี่น้องนี่ ทองปุยใช่ไหม ปุยลุกขึ้นหน้ามือตายคนเห็นหน้าเนี่ยแต่ ปุย <laughs> นี่แหละพี่น้องท้องที่หาเออท้องที่สี่ คือว่าท้องปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อสีท้องท้องเหนียวท้องก่อน ท้องแทงแล้วก็ท้องปุ๋ยจ้า ไป ออกไปหาเฮ็ด <laughs> เฮ็ดเบียกเฮ็ดงานหามาเลี้ยงเขาเฮา